โอ้มองไม่เห็นเยอะ นี่ โอ้ ไซส์ดีครับ เหมาะต่อการที่ ครับผมก็สวัสดีนะตกปลาแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปกันนะมีช่อนข้างทางนะมานะวันนี้ผมพานะมาตกหมายมหาชนอีกแล้วแต่หมายมหาชนหมายเนี้ยคือหมายลับนะครับผมนะก็มีรู้อยู่แค่ ไม่กี่คนหรอกไม่กี่คนนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกี่คนนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับผมนะเห็นไหมครับดูลักษณะหมายเห็นไหม ก็จะเป็นแบบเป็นบัวเป็นอะไรเงี้ยคือ ซึ่งเมื่อก่อนนะผมเคยมานะที่เนี่ยแล้วมันรกมันทึบมากๆนะแล้ววันนี้ก็เลย ลองเข้ามาดูอีกทีนึงเพราะว่าน้องแถวเนี้ยครับผมเขาเข้ามาตกแล้วเขาบอกว่า พี่ลองเข้ามาดูครับผมว่าหมายตัวเนี้ย มีบัวเยอะแล้วก็เริ่มสวยแล้วนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะรกนิดหน่อยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวเนี่ยวงบูทอะไรก็ใส่เรียบร้อยเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวดูกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนหรือว่า ไม่หรือว่าไม่แห้วครับต้องไม่แห้วนะครับผมนะวันนี้ต้องได้ตัวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับผมนะฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันในมีช่องข้างๆหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปตกปลาเลยข้างในเดี๋ยวเดินเลาะไปเลยครับผมในป่าไป ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปตกปลาหน่อยนะครับ จริงตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นแอ่งใหญ่ๆนะ ก็ไม่ใหญ่มากนะ <coughs> ชาวบ้านเขาเอา ไว้เก็บน้ำกักน้ำกันครับ ไว้ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับนะ ก็ ค่อนข้างที่จะรกเลยละ เวลาไปเราก็ต้องระวังหน่อยนะค่อยๆเข้าหมายครับ หมายบัวทั้งนั้นเลยนะสวยอยู่เนี่ย มันปลากัดนะ ไม่ให้มันมุดนะครับนะ โอ้โห ไทยดีวะ โอเค ดูดจุ๊บเลยนะครับผมนะนี่ ได้แล้วครับโอ้โห หมายนี้ก็ คือ พวก สวะสลายบัวมันเยอะครับผมนะต้องเหมือนแบบ <coughs> ส่งสายแล้ว เอาให้อยู่ครับผมนะไม่งั้นนี่หลุดแน่นอนครับมันมุดมันอะไรหลุดแน่นอนนะครับก็ถือว่า สายแบบนี้นี่โอเคนะ ถือว่าเยี่ยมเลยครับผมสายนี้ สุดยอดครับผมนะเยี่ยม เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผมว่า จะมีมาเพิ่มไหมโหแต่กตีเหนื่อยเนี่ย <laughs> หลายไม้เลยนะผมสุดยอดครับผมนะนี่ โอเคครับ ได้ ตัวเล็กครับผมนะฮะ เป็นไรครับเล็กใหญ่นับหนึ่งครับผม โอ้โห กัดเข้าไปมิดเลยมา นี่ครับ ยอดเลยครับผมมานะ ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์อยู่เราประมาณแค่ 2-3 ขีดเองนะครับตัวนี้ครับ จริงมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะ โอเค นี่ครับผมนะโอ้โห ไซส์แว้น ก็เดี๋ยว ค่อยปล่อยที่หลังครับผมนะนี่ครับ ขอถ่ายรูปก่อน แต้มที่สอง <coughs> ตรงนั้นอะไรไม่รู้นะลูกปลาเหมือนกระโดดครับ อาจจะมีการล่าเหยื่ออยู่ตรงนั้น ปุ๊บ เหมือนกัดเลยวะ มันกระตุกอะนะ แล้วผมมองไม่เห็นเหยื่อ โดนนะ ต้องรอมันดิ้นนะครับ โอ้โห น่าจะอยู่นะ ทำไมมันนิ่งวะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะ นี่ครับโอ้โห ไซส์เท่าไอ้ตัวนั้นเลย <laughs> ประมาณ3 ขีดนะครับผมนะโอ้โหกัดอยู่ตรงโน้น กัดแล้วมันนิ่งนะมันมุดครับ โอ้โห ร้อน สุดยอดครับผมนะนี่ สาย Viper pe Thailand นะครับผม PE 2เยี่ยม ลากออกมาจากในนั้นเลย <laughs> โอเคครับผมนะ สุดยอด มาครับเดี๋ยวถ่ายรูปอีกครับ ตัวที่3ครับ เห็นตัวแล้วเนี่ยนะ โหใจดีว่ะ ผมไม่อยากให้หลุดนะครับตัวนี้ ไซส์ดีด้วยครับ แล้วผมก็เข้าไปไม่ได้ด้วยเหมือนกัน <laughs> รอมันดิ้นนะ สรุปนะต้องลงอ่ะ มันกัดยากครับ ยอย อยอยอย ร้อยครับนะฮะ มันก็ไม่ยอมนะครับผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน เฉียได้เปียกเลยกู นี่ โอ้ไซส์ดีครับ เหมาะกับการที่เราลงไปเอา <laughs> สุดยอดนะโอ้โห นี่กัดอยู่ตรงหน้าตรงนี้เองครับ แล้วมันคาบหญ้าไว้เลยนะโอ้โห นี่ครับผมกัดกบยางมันดีครับตอนนี้รุ่น VIP เข้าข้างปากครับ เยอะกับมันอยู่พักนะเกือบครึ่งชั่วโมงนะ มันก็ไม่ปล่อยนะ โอ้โห สุดยอด นี่ เยี่ยมครับผมตัวที่4ไป ถ่ายรูป ปลากัดกูไม่ลงน้ำจริงวะเนี่ย ปล่อยให้คุดไม่ได้นะฮะ คือน้ำมันกัดงัดเลยครับงัดขึ้นมาให้ได้ครับ แต่วันนี้ผมพลาดครับผมไปเอา เวทแบบ เวท64ครับผมเวทอ่อนมาครับ เวลา ดึงปลาออกจากแบบสวะผมก็เลยทำได้ค่อนข้างที่จะยากหน่อย โอ้ เอาเรื่อง โอเคนะเดี๋ยวย้ายไป ข้างๆเนี้ยครับตรงนี้แดดมันปะทะหน้าผมโคตรร้อนเลยผมไม่ได้เอาหมวกมาเอามานะครับผมนะแต่เอาไว้บนรถ เอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเคปะนะ ต่อครับ ตอนนี้ 10 โมงเช้าโอ้โห เหนื่อย ไป โอเคครับผมนะก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหวันนี้มาหมายลับที่ไม่รับครับผมไม่รับเลยนะครับ ได้ข่าวมาว่าเด็กๆก็ เขาออกกันเป็นแถวเลย <laughs> ไม่รู้รับแบบไหน โอ้โหตีกว่าจะกินนะโอ้โหนานมากๆครับผมตื้อนี่หลายชั่วโมงเลยนะครับผมแต่ก็มีผลงานนะครับผมมีผลงานมีมาอยู่4แต้มนะครับผมมีหมดเลยคะไซส์เลยครับผมเล็กกลางใหญ่โอ้โห ถือว่ารอดตัวไปครับผมวันนี้นะครับโอ้โห แล้วก็มีติดอีกลงได้ลงน้ำมานะเปียกเนี่ย ต้นนะครับผมเปียกเลยได้ลงน้ำไป ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าปลามันค่อนข้างที่มีไซส์ครับผมเราก็ยอมครับผมยอมลงน้ำแต่ไม่ใช่ว่าผมจะลงสุ่มสี่สุ่มห้านะเราก็ดูกันครับผมว่าน้ำมันเป็นแบบไหนนะครับมันลึกไหมมันมีสวะไหมอะไรไหมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรามาคนเดียวนะครับผมเราไม่ได้มีเพื่อนเข้าหมายนะครับเวลาจะทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยของเราไว้เป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับผมโอเคครับผมนะวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสาย Viper PE Thailand นะครับผมเป็นตัวแชมเปี้ยนนะครับผม PE 2นะครับ เหนียวนะครับผมนี่ลากดึงออกมาจากบัวจากสลายนี่เห็นแล้วครับผมโอเคเลยครับผมเยี่ยมมากเลยครับผมนะโอเคแล้วไงก็เข้าไปหาซื้อกันได้นะผมในเพจ อ้าว <laughs> ลืมนะครับผม Viper PE Thailand นะครับผมแล้วก็ Fishing for Friends นะครับผมใน Shopee ก็มีนะครับผมก็ใน TikTok นะครับผมแล้วก็หน้าเฟซของ Facebook นะครับผมโอเคนะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจ้าของจากกันวันนี้ฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันในช่องข้างๆหน่อยนะครับเดี๋ยวหมายหน้าเราจะไปตกที่ไหนยังไงแล้วก็ฝากนะช่วยติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย